สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และการสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเปิ้สุขุสุคนนะ มื้อนี้เฮามาตามต่อเนาะกับอันสาวลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่พอใจกับอันค่าแรงงานหั้นนะนะค่าแรงหั้นมื้อละสี่ร้อยบาทเนาะ ซึ่งเราก็ออกมาอัดคลิป อ่าตลอดเนาะว่าเออบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคืออันทัวร์ไปลงเพิ่นเนาะบอกว่าเราบ่ได้เว้าให้ไผเนาะเราเว้าให้กับโตของเราเองว่าเราหันเงินอ่าค่าแรงมื้อละสี่ร้อยบาทหั้นนะสำหรับตัวเราหันเราบ่พอกินบ่พอใช้เนาะ ก็มีคลิปวิดีโอมาให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
หยังคือเว้ากันขนาดนี้ สิสั่งหยังกะเดี้ยกะด้อข้อยนะ ก็เว้าเออเงินสี่ร้อยบ่พอกิน ก็บ่พอกินสำหรับข้อย แต่สำหรับอื่นข้อยบ่รู้ ข้อยบ่ได้วิจารณ์ค่าแรงผู้นั้นผู้นี้ ข้อยบ่ได้ประจานไผ
สิ่งที่เจ้าบ่ฮู้ว่าสาเหตุหยังที่ทัวร์ไปลงเจ้า อ่าหลักๆเลยนี่นะ หนึ่งมาเลยนี่ก็คือ ค่าแรงอยู่สปปลาวมันน้อยกว่าค่าแรงอยู่ในประเทศไทยนะ และเป็นหยังเจ้าจึงบอกว่าอันได้ค่าแรงมื้อละสี่ร้อยบาทแล้วบ่พอใจนะ คนไทยบางคนเขาได้ค่าแรงมื้อละสามร้อยกว่าบาทซ้ำบางคน เจ้าได้ค่าแรงมื้อละสี่ร้อยบาทนี่ถือว่าดีเติบนะดีกว่าสปปลาวหลายเท่าเลยนะ ไล่หลายก็สปปลาวมันสองเท่าแล้วแต่เจ้าก็ว่าบ่พอใจบ่พอใจแม่นบ่นะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดบ่พอใจก็อ่าลำบากนะถ้าอยู่แล้วมันลำบากนะ อ่ะนะเชิญเจ้ากลับไปสปปลาวนะ ค่าแรงอยู่ในประเทศไทยก็ให้สี่ร้อยบาทค่าแรงอยู่ประเทศลาวได้เท่าไหร่นะ ได้บ่อันมื้อละร้อยห้าสิบบาทหั่น เจ้าได้หลายกว่านี้แล้วเจ้ายังบ่พอใจนะถ้าคิดว่าบ่พอใจกับค่าแรงมื้อละสี่ร้อยหั่นเนาะก็แค่ลาออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว ย้ายไปหาเฮ็ดเวียกที่มันได้หลายกว่ามื้อละสี่ร้อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเฝอให้เจ้านะ ง่ายๆบ่ต้องออกมาจ่มนะ จ่มมาก็บ่ได้หยังได้รถทัวร์แทนต่อให้ได้หลายก็นั่นก็บ่พอถ้าเกิดว่าเจ้าบ่มีการวางแผนชีวิตนะคนลาวบางคนที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยบางคนเขาก็ได้แค่สามร้อยกว่าบาทนะบางคนก็ได้ซ้ำเจ้าแต่พวกเขาอ่าอยู่ได้กันทั้งนั้นนะถ้าจะออกมาจ่มเรื่อยๆจ่มเรื่อยๆสินะปลาตัวเดียวมันจะเฮ็ดให้เน่าเบิดข้องนะ คนลาวคนอื่นก็สิ พลอยได้รับความเดือดร้อนไปพร้อมนะเพราะว่าเขาให้ค่าแรงเจ้าดะเดนะ มื้อละสี่ร้อยบาทจะสิเอาซ้ำใดล่ะถ้าบ่พอใจก็แค่เชิญเจ้ากับสปปลาวเนาะ หลายคนเนาะที่เป็นคนลาวเข้าไปเตือนเจ้าเจ้าก็บ่ฟังนะ จะบอกว่าเจ้าถูกทำให้จะจากกันโลกออนไลน์นะจากสื่อออนไลน์จากสังคมออนไลน์นะ ถ้าเกิดว่าสังคมออนไลน์มันโหดร้ายกับเจ้า เจ้าก็บ่ต้องไปเล่นนะก็ควรจะหยุดอ่ายังมาโพสต์ลงแบบถึกทำให้ว่าบ่ได้เว้าให้ไผบ่พอใจกับค่าแฮงมื้อละสี่ร้อยบาทนั่นนะเจ้าได้ค่าแฮงเท่ากับคนไทยนะ คือคือค่าแฮงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทยังบ่พอใจโอ้นะ ลองกลับไปเป็นนะลูกจ้างสวนกล้วยอ่าคนจีนอยู่ในลาวเบิ่งดูนะ ลองไปเป็นคนรับจ้างอยู่ในประเทศลาวเบิ่งนะนะถ้าเกิดว่าเจ้ากลับไปลาวบ่แน่บ่นอนเจ้าอาจจะบ่มีเวียกเฮ็ดก็ได้นะ เพราะว่าทุกมื้อในสปปลาวนี่เวียกหันน้อยนะ แทบจะบ่มีเลยแหละ แต่เจ้าหันได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เข้ามาอาศัยในประเทศไทยเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะ ค่าแฮงก็ได้ซ้ำเขาเขาให้โอกาสเจ้าหลายปานนั้นแล้วเจ้ายังบ่พอใจยังออกมาคอมเพลนยังออกมาโต้ว่าเขาอีกนะถ้าว่าเจ้าโต้ว่าบ่หยุดนะสุดท้ายแล้วเจ้าก็จะได้กลับบ้านคือเคสอื่นๆบ่พอใจนะก็แค่กลับบ้านเฮาอย่าสู้มาโจมนะอยู่ให้เป็น เจ้ามาขายแรงงานเจ้าควรจะวางแผนชีวิตกับเงินเดือนของเจ้านะ อย่าสู้กินหรูอยู่แพง ใช้ให้ใช้ชีวิตให้มันบาลานซ์กับเงินเดือนนะ อย่าสู้ให้นะ ซาคงซาเขียวเอ้ยแก้วหกสิบบาทเอ้ยเนี่ยควรจะหาหมู่หาพวกนะถ้าเกิดมามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานควรจะหาหมู่หาพวกถ้าเกิดบ่ได้อยู่กับนายจ้างหาหมู่หาพวกที่เป็นคนลาวเนาะเช่าห้องกันหารกันนะ คนลาวผู้อื่นหันเขามีเงินส่งกลับบ้านมีเงินไปสร้างเฮือนอยู่ประเทศลาว แม่นหนังเจ้าคือแบบว่า บ่มีเงินฮอดจะซื้อยกซื้อยาตายกิน เงินแทบจะจ่ายค่าห้องก็ยังบ่พออีหยังคือเป็นแต่เจ้าผู้เดียวเอาละคนอื่นเด้ซะ คนอื่นก็เขาอยู่ได้คนอื่นก็เขาอยู่รอดคนอื่นเขาเขามีเงินเหลืออยู่เหลือกินมีเงินส่ง กลับบ้านกลับประเทศลาว ควรคิดได้เนาะว่าเจ้าใช้ชีวิตแนวใดถ้าเกิดว่าเจ้าว่าอยู่ไทยหันมันลำบากแล้วลองกลับไปอยู่อันสปปลาวเด้อนะลองกลับเข้าไปอยู่บ้านนะ ว่าอันใดลำบากก่อนกันนะ หนึ่งมาในข้อเบิ่งในเจ้าหัน เงินจะซื้ออันแป้งนัวกินก็สิบ่มีนะ เพราะมันบ่มีเวียกเฮ็ดเด้เจ้าสิไปเฮ็ดเวียกหยังล่ะนะ ไปเฮ็ดเวียกในสวนกล้วยบ่นะ คอยเบิ่งในเจ้าจะบ่ทนกับสภาพแดดอากาศออกถ้าเกิดว่าเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ในฮ่มหั้นนะบ่ได้นะ คือว่าเจ้าเฮ็ดเวียกในร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเฮ็ดเวียกอยู่ในฮ่มได้เพราะว่า มีที่มุงหลังคาให้เจ้าเรียบร้อยเจ้าไปเบิ่งนะ สภาพในสวนกล้วยหรือว่าสวนมันต้นของคนจีนฮะ ລອງກັບໄປໃຊ້ຊີວິດແບບນັ້ນເບິ່ງບໍ່ນະ ລອງກັບໄປເປັນລູກຈ້າງຄົນຈີນຢູ່ໃນປະເທດເບິ່ງບໍ່ນະ ຄົນຈີນຄົນຫວຽດຢູ່ນັ້ນນະ ເຕັມຢູ່ในประเทศลาว ລອງກັບໄປເບິ່ງກ່ອນນະ ແລ້ວຄ່ອຍມາຄິດກໍໄດ້ນະ ຖ້າເກີດວ່າໂລກອອນລາຍມັນໂຫດຮ້າຍກັບເຈົ້າກໍຄວນຈະເຊົາ ກໍຄວນຈະຢຸດ ທີ່ຈິງຫັ້ນບໍ່ຄວນຈະອອກມາຕໍ່ຄວາມຍາວສາວຄວາມຍືດນະ ໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນ ຖ້າເກີດວ່າເຈົ້າຮູ້ວ່າເຈົ້າເວົ້າຜິດນະ ກໍແຄ່ອອກມາຂໍໂທດສື່ສັงຄົມສື່ອອນລາຍທີ່ເຈົ້າເວົ້າອອກໄປນັ້ນແຫຼະນະ ຄົນໄທເຂົາກໍໃຫ້ອະໄພ ທຸกคนเขาก็ให้อภัย ถ้าเกิดว่าຜິດແລ້ວຮູ້ໂຕ ແຕ່ນີ້ຮູ້ໂຕວ່າຜິດແລ້ວເວົ້າຜິດແລ້ວຫັ້ນນະ ໄປຄອມເພນເລື່ອງເງິນ ທັງໆທີ່ຢູ່ໃນ ສປປ ລາວໄດ້ເງິນຄ່າແຮງນ້ອຍກວ່າໄທຫັ້ນສອງເທົ່າພຸ້ນນະ ເຈົ້າກໍຍັງມາຄອມເພນໃສ່ ເອົ້າ ຖ້າເກີດວ່າເຈົ້າບໍ່ພໍໃຈກໍແຄ່ເຊີນເຈົ້າກັບລາວໄປເທົ່ານັ້ນແຫຼະນະ ທາງອອກທີ່ດີນະ ຈະໄດ້ບໍ່ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວຄົນອື່ນຫັ້ນອັນຖືກເບິ່ງໃນທາງທີ່ບໍ່ດີໄປພ້ອມນະ ສະນັ້ນລະເຊີນເຈົ້າກັບບ້ານກັບລາວນະ ຖ້າເກີດວ່າຢູ່ແລ້ວຫັ້ນ ການເຮັດວຽກເຮັດງານຫັ້ນດີ ແຕ່ວ່າເງິນບໍ່ດີຫັ້ນນະ ເອົ້າ ກັບໄປລາວເດີ້ນະ ບາງທີຊີວິດເຈົ້າອາດຈະດີຂຶ້ນກໍໄດ້ ລອງໄປໃຊ້ຊີວິດເບິ່ງນະ ແນະນຳໄດ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະນະ.